ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ขอต้อนรับนะคะเข้าสู่เทศกาลสำคัญก็คือวันตรุษจีนของคนไทยเชื้อสายจีนนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นวันปีใหม่ ของคนจีนนะคะ โดยเฉพาะในเทศกาลนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมากมาย ที่เป็นการเฉลิมฉลองวันนี้นะคะ เราก็เลยทำคลิปพิเศษขึ้นมา เพื่อจะนำทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวในสถานที่สถานที่หนึ่งนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการจำลองเรื่องราวหรือว่าวัฒนธรรมของชาวจีนนะคะ มาไว้ณที่ประเทศไทยแห่งนี้นั่นก็คือศาลหลักเมืองและพิพิธภัณฑ์ลูกหลานมังกร จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ตามไปชมกันเลยค่ะ
一轮明月高高挂在天边，一丝皎洁在黑暗中撒野。你可爱的容颜偷走我的视线，寂寞都在此刻终结。
一片落叶悄悄飘到面前，一阵思念在暖风中蔓延，和你眼神交接，胜过万语千言，幸福也就不再遥远。
举头望明月，
对影成双对，
想要飞到
天上的孔雀，
两情相悦，缠缠绵绵，漫漫漫长夜，
你在身边，
相相相依偎，
就是永远。
甜蜜在泛黄中盘旋，坠落在你和我之间，
花开又花谢，
月依旧圆，
时过又境迁。
唯独你没变。写一首不朽的诗篇，记载只属于我们的美。
一片落叶悄悄飘到面前，一阵思念在暖风中蔓延，
风中蔓延，
和你眼神交接，胜过万语千言，幸福也就
不再遥远。举头望明月，
对影成双对，
想要飞到
天上的宫阙，
两情相悦，缠缠绵绵，漫漫漫长夜，
你在身边，
相相相依偎，
就是永远。
甜蜜在繁华。
แล้วนะคะสำหรับความสนุกสนานที่มานำเสนอในวันพิเศษพิเศษแบบนี้นะคะ อาทิตย์นี้นะคะเราไม่ได้มีแค่เรื่องราวเรื่องของเทศกาลตรุษจีนเท่านั้นนะคะ เดี๋ยววันอาทิตย์นี้นะคะ เรามีเรื่องราวอีกวันสำคัญวันหนึ่งนะคะ ซึ่งสำหรับเด็กๆนะคะ โดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ยเฝ้ารอกันเลยทีเดียวนั่นก็คือวันวาเลนไทน์วันอาทิตย์นี้จะออกใน EP พิเศษนะคะ ที่เกี่ยวกับความรักในวัยรุ่น อย่าลืมติดตามชมนะคะ อยากจะเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ต้องกด subscribe เยอะๆนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่นะคะใน EP หน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ